REGISTA รายการที่จะนำเสนอข่าวสารวงการฟุตบอลรายวันให้คุณถึงหน้าจอ สำหรับวันนี้เราจะสรุปข่าวสารประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2563 สองนักเตะแมนซิติดโควิด แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแถลงการว่าเกเบรียล เฮซุสกองหน้าชาวบราซิลวัย 24 ปี และไคล์ วอลเกอร์กองหลังคนสำคัญของทีม กับสตาฟอีก 2 คน มีผลตรวจไวรัสโควิด -19 ออกมาเป็นบวก เวลานี้แยกตัวกักโรคแล้วสอพลาดลงสนามถึง 2 เกม และอาจพลาดบิ๊กแมตช์เจอเชลซีด้วย เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ชี้แจงว่าสมาชิกสโมสรทั้ง 4 รายตรวจพบว่าติดโควิด ตอนนี้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดแล้ว มีการแยกตัวไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัย เพื่อสังเกตอาการ ขณะที่ศูนย์ฝึกเอติฮัดแคมปัสเตรียมทำความสะอาดครั้งใหญ่ เบื้องต้นเฮซุสกับวอลเกอร์จะพลาดเตะเกมดวลนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตัน หากผลตรวจยังออกมาเป็นลบ 2 ครั้งในรอบ 24 ชั่วโมงนี้ ก็อาจจะพลาดเกมบิ๊กแมตช์เจอเชลซีในวันที่ 3 มกราคมได้ รายงานเพิ่มเติมจาก Manchester Evening News เช้าวันนี้ผู้เล่นและสตาฟชุดใหญ่ทุกคนจะต้องตรวจหาไวรัสโควิด -19 อีกครั้ง ก่อนเกมพบกับนิวคาสเซิลเนื่องจากแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรเชื่อว่าจะมีนักเตะผลออกมาเป็นบวกอีก เดปายเนื้อหอม ทีมดังเล็งแย่งตัวปารีสแซงต์แชร์แมนสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่สนใจในตัวเมมฟิสเดปายแนวรุกชาวดัตช์ของทีมโอลิมปิกลียง และหวังว่าจะปิดดีลคว้ากองหน้ารายนี้มาสู่ทีมในตลาดหน้าหนาว เดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเดปายตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายไปอยู่กับ FC บาร์เซโลนาโรนัลด์คูมันอดีตนายใหญ่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยากได้ตัวเดปายกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในถิ่นคัมป์นูแต่ท้ายที่สุดการย้ายทีมดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดตามรายงานข่าวระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมนได้ทำการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการคว้าตัวเดปายเข้ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้ว โดยค่าตัวปัจจุบันของเดปายอยู่ที่ 45 ล้านยูโร แต่ดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับลียงในช่วงสิ้นฤดูกาลนี้ทำให้สโมสรต้องรีบขายเขาแบบตัดราคาในช่วงปีใหม่ หากไม่ขายตอนนี้ก็อาจจะเสียฟรีในตอนซัมเมอร์ได้ อย่างไรก็ตามนอกจากปารีสแซงต์แชร์แมนและ FC บาร์เซโลนาแล้วยังมียูเวนตุสเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะด้วยอาร์เตต้าเผย 3 นัดเดี๋ยวรู้กัน มิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนวัย 38 ปี จากทัพอาร์เซนอลยอมรับว่าสภาพจิตใจของนักเตะและทีมงานทุกคนในสโมสรอยู่ในช่วงวิกฤต ซึ่งถ้าหากพวกเขาไม่สามารถเก็บแต้มได้ตามเป้าใน 3 นัดหลังจากนี้ จะทำให้ทีมกลายเป็นทีมหนีตกชั้นอย่างเต็มตัว อาร์เซนอลปัจจุบันจมอยู่อันดับ 15 ของตาราง หลังจากเก็บได้เพียง 5 แต้มจาก 10 นัดหลังสุด แถมยังตกรอบคาราบาวคัพหลังจากแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้าน 4-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เราจะต้องกลับมาให้เร็วที่สุด ผมรู้ว่าเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นอะไรที่บอบช้ำสำหรับพวกเรา เราจะต้องโฟกัสไปข้างหน้า นักเตะยังมีแรงกระตุ้นและพร้อมที่จะชนะ ซึ่งผมเชื่อว่าหากเราเริ่มด้วยการชนะเชลซีในคืนนี้ จะทำให้สปิริตของทีมกลับมาอีกครั้ง ถ้าหลังจากจบ 3 เกมต่อไปเก็บคะแนนได้ไม่ตามเป้า พวกเราเตรียมตัวเป็นทีมหนีตกชั้นได้เลย แต่ถ้าผ่าน 3 นัดนี้ไปได้ กลับเข้าสู่การแข่งขันล่าพื้นที่หัวตารางอีกครั้งแน่นอน โดยคืนนี้อาร์เซนอลจะเปิดรับการมาเยือนของเชลซี ทีมคู่อริร่วมเมือง เวลาเที่ยงคืนครึ่ง และอีก 2 เกมข้างหน้าคือ บุกไปเยือนไบรตันในวันที่ 30 ธันวาคม และเวสต์บรอมในวันที่ 3 มกราคมนั่นเอง ทูเคิลแคนดิเดตนายใหญ่คนใหม่อาร์เซนอลโทมัสทูเคิลวางแผนโยกไปคุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากเพิ่งถูกปารีสแซงต์แชร์แมนปลดจากตำแหน่งกุนซือ กุนซือวัย 27 ปี ชาวเยอรมันรายนี้ ถูกปารีสแซงต์แชร์แมนปลดออกจากตำแหน่งในวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งที่เพิ่งนำทีมเปิดบ้านไล่ถล่มสตราส์บูร์กถึง 4-0 อย่างไรก็ตามล่าสุดบิลสื่อชื่อดังจากเยอรมันเปิดเผยว่าโทมัสทูเคิลเตรียมเดินทางต่อไปด้วยการโยกไปคุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งความเป็นไปได้สูงที่สถานีต่อไปของอดีตนายใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์รายนี้จะเป็นอาร์เซนอล เนื่องจากมิเกลอาร์เตต้ากุนซือคนปัจจุบันของทัพอาร์เซนอลกำลังพาทีมทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ ไม่ชนะใครเลยในลีกติดต่อกันถึง 7 นัด โดยเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 5 รั้งอันดับ 15 ของตาราง มากกว่าโซนตกชั้นอยู่แค่ 4 คะแนนเท่านั้น แถมยังเพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เขี่ยตกรอบคาราบาวคัพเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วย ทางบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลจึงตัดสินใจอย่างจริงจัง กับการนำโค้ชประสบการณ์ในการทำงานในระดับกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาทำหน้าที่แทนอาร์เตต้านั่นเองอาเซนซิโอเตรียมย้ายหนีมาดริดลิเวอร์พูลและปารีสแซงต์แชร์แมนสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจอยากได้ตัวมาโก อาเซนซิโอตัวรุกชาวสเปนจากทัพเรอัลมาดริดมาร่วมทีม มาโก อาเซนซิโอย้ายจากเรอัลมายอร์กามาร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อปี 2015-2016 เป็นนักเตะคนสำคัญของทีม แต่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานมาตลอด และในปัจจุบันนักเตะมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่น ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ทำให้ทัพเรอัลมาดริดมีแผนที่จะปล่อยตัวนักเตะเพื่อเปิดทางให้แนวรุกคนใหม่เข้าสู่ทีม อย่างไรก็ตามจากผลงานเกมล่าสุดที่ชนะกรานาดา 2-0 อาเซนซิโอทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ หลังได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรอง และสามารถทำแอสซิสต์แรกในซีซั่นนี้ได้ทำให้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกนคล็อปที่ชื่นชอบในตัวอาเซนซิโออยู่แล้ว และเคยติดต่อทาบทามนักเตะมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ปี 2019 กลับมาแสดงความสนใจอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมนเป็นคู่แข่งแย่งตัวนักเตะอยู่ 2 บิ๊กพรีเมียร์สนกลางอตาลันตาบัญชาเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอสเปอร์สองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจับตาดูฟอร์มของมาร์เทนเดลูนมิดฟิลด์ชาวดัตช์จากทัพอตาลันตาเพื่อพิจารณาคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมมาร์เทนเดลูนวัย 29 ปี ถือเป็นตัวหลักในแดนกลางของทัพอตาลันตามาหลายฤดูกาลหลังจากย้ายมาจากมิดเดิลโบมาร่วมทีมเมื่อปี 2017 จนปัจจุบันได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรทั่วยุโรป แม้เจ้าตัวจะยังมีสัญญากับทีมถึงปี 2024 ก็ตาม ล่าสุดตามรายงานเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วางนักเตะอยู่ในลิสต์รายชื่อและติดตามดูฟอร์มมาตลอด ทว่าตอนนี้แมนซิตี้ยังไม่มีแผนที่จะเซ็นนักเตะมาร่วมทีม ก่อนจะถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า เว้นแต่ในกรณีตลาดรอบนี้มีทีมอื่นพยายามแย่งซื้อตัวนักเตะไป อีกด้านหนึ่งคือเพื่อนร่วมลีกอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ยังมองหานักเตะเพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล และดิวลูนเองก็เป็นเป้าหมายที่พวกเขากำลังจับตามองอยู่เช่นกัน เชื่อว่านักเตะเองมีความต้องการที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง เพื่อแก้ตัวจากครั้งก่อนที่เจ้าตัวไม่ประสบความสำเร็จนักกับการค้าแข้งที่มิดเดิลโบ ถ้าชอบอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทุกวันทางช่อง REGISTA ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ